สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านทุกท่าน ดิฉันมีรา
ดิฉันเจล
และนี่คือช่วง
อะไรเอ่ย อี พี หนึ่ง อะไรเอ่ย เป็นของเหลวสีขาวคล้ายนม สภาพเป็นคอลลอยด์ มีประจุเป็นลบ อนุภาคเบากว่าน้ำ กระจายตัวแบบ Brownian movement
อยากรู้ไหมอยากรู้ไหมเอ่ย
คำตอบก็คือ
น้ำยางสดนั่นเอง แล้วเพื่อนๆรู้หรือไม่ว่าน้ำยางสดนั้นมาจากต้นยางพารา ซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญของประเทศไทย และพบมากในภาคใต้บ้านเรา สามารถนำไปทำวัสดุได้มากมาย
วัสดุหลาย ๆ ชนิดรอบ ๆ ตัวเราอย่างพวกยางรัดหรือหนังสติ๊กนั้นก็ทำมาจากน้ำยางสด แถมวัสดุเหล่านี้ยังมีความยืดหยุ่นสูงอีกด้วย
แล้วเพื่อนๆเคยสงสัยหรือไม่ว่าทำไมยางรัดหรือหนังสติ๊กถึงสามารถยืดหดได้
วันนี้มาร่วมหาคำตอบไปพร้อม ๆ กับพวกเราในช่วง
วิทย์ Me Up ต้องขอบอกก่อนเลยว่ายางธรรมชาติเป็นโพลิเมอร์ที่มีโครงสร้างเป็นโพลีไอโซพรีนแบบซิส มีสูตรทางเคมีคือ ซี ห้า เอช แปด โมเลกุลเป็นไฮโดรคาร์บอนล้วน ไม่มีขั้วทำให้ไม่ทนต่อน้ำมันปิโตรเลียมและน้ำมันพืช และเนื่องจากมีโครงสร้างโมเลกุลเป็นแบบร่างแหทำให้ขณะที่ยืดยางออกนั้น โมเลกุลที่ขดม้วนงอเป็นก้อน จะเปลี่ยนแปลงรูปร่างเป็นค่อนข้างตรงทำให้ความยาวของยางเปลี่ยนแปลงได้มาก พอแรงจากภายนอกหมดไป โมเลกุลที่เป็นแบบร่างแหจะสั่นสะเทือนด้วยความร้อนและหดกลับสู่สภาพเดิม นอกจากนี้ยางธรรมชาติยังมีความทนทานต่อแรงดึง การขัดถูและการฉีกขาด มีสมบัติเชิงพลวัตที่ดีและมีความเหนียวติดกันสูง
จะเห็นได้ว่ายางธรรมชาตินับเป็นพอลิเมอร์ชนิดหนึ่งที่เข้ามามีบทบาทสำคัญในการดำเนินชีวิตของมนุษย์ เพราะนอกจากยางรัดผมแล้ว ก็ยังมีผลิตภัณฑ์ที่เราใช้ในชีวิตประจำวันอีกหลายชนิด ที่ถูกผลิตมาจากยางธรรมชาติ เช่น ล้อรถยนต์ รองเท้าบูท ลูกโป่ง พื้นรองเท้า และยางยืดต่างๆ อีกทั้งในปัจจุบันก็ได้มีการพัฒนาและประยุกต์ใช้ยางให้มีคุณสมบัติใหม่ขึ้น นั่นก็คือยางนำไฟฟ้า เป็นยางแผ่นที่ถูกผลิตขึ้นด้วยสูตรยางคอมเพาด์พิเศษ โดยมีคุณสมบัติคือ ช่วยลดหรือกำจัดการรบกวนของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าและคลื่นวิทยุ ยางจะยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านไปได้
หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับความรู้กันนะ
ถ้าเพื่อนๆอยากให้เกิด อี พี ถัดไปแล้วก็อย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์
กด Subscribe และอย่าลืมกดโหวตให้พวกเราด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้พวกเราต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย ฟิว